จะเจอที่นั่นที่ผงปลา
อืม อันนี้เมนูหยังนี่
บ่เอ็ดหลามสบางไม้
ว่า
เมนูนี้น่ะเขา
มีหยังก็ใส่ๆเนาะ
อืมเขาเจ้าว่าหลาม หลามสบางไม้
หลามใส่บางไม้
เด้มันสิบ่เพียงหรอก
จักมันสิออกมาเป็นจั่งใดเจียมเบิ่งเด้อ
โอ้ยใจได้แต่ซ้ำนี่น่ะ
บ่ยังอยู่แต่ว่าส่ำนี้ก็พอละมีแกงหน่อไม้อยู่
เอาใส่หมดบ่หอมนี่ใช่ว่า
ใส่หมดโลด
จังแมันแก้มปลอยห้อยใต้โอ้ยคันนาเออ
อย่าไปเก็บเด้เนาะ
อืม
หัวตายวะ
อืมคักก่อหอยไต
มักอัน มักตัว
คันนา
อ่านะตัว
อันนั้นบ่เอาน้ำซิได้หวะ
หือ
บ่หลามนี่นะ
ใส่แท้บ่ใส่น้ำไหม้
เออใส่แล้วต้องเอาเสื้อเอาล่ะ
อาณาจักรผม
เอาซื้อต่างบ่ซื้อ
เดี๋ยวทานกำลังได้ที่
พอละ
มันเป็นนี่เราบ่ซอยหลายเนาะเดี๋ยวมันสิเผ็ดเด็กน้อยกินบ่ได้
อืม
โอ้เพลงประจำมันนะเนาะประจำแขกเนาะ
อืมบางไม้ตัดไว้เรียบร้อย อู้ป่าพันธุ์ยังดิ้นอยู่เลย
ว่าจะเหยียบดีดาวดีเดือของเดือของว้าว
ปลาสดๆหลาม
มวยมักตะคงถึงเวียด
ไป มัดปุ่มดีๆมันบ่แม่น
ได้บ่แกว่าใส่หมดแท้บ่หอมนี่
พอแล้ว
ผมข้างๆจะมันเย็ดได้จริง
ใส่โลด
หรือว่าไอ้กับ
โอ้แต่กี้คงจะมีต้นไม้ใหญ่ขนาดนั้นนี่ มีฮากไม้ซำนี้
ไปไปไปให้กัด
อืมย่านเผ็ดหลาย
ไปดูหมอ
ฮะ
ไปดูอยู่ไส
เดี๋ยวมันดูเออตามมันดูหมอ
จัดให้ก็ได้เหรออยู่นี่ก็มีนะ
ยาเขายังบ่แล้วเด้อตาง
นั่นแหละพวกมันเป็นแรงเป็นบอเองที่เห็นมันตรงน่ะ
ตั้ง
เอาตัวนั้น
ปากปากออกมา
เอาล่างก่อนบ่
บ่เล็กว่าบ่ล้าง
อันเด้อ
บ่ล่างหวะ
บ่ล่างบ่ล่างไหนบ่ล่าง
ล้างแล้วเป็นอันเด้อ
ล่างนะมันสะอาด
มันบ่สด
โอ้ย
มันบ่มัก
เอาใส่แล้วต้องเอาน้ำใส่อีกแม่นบ่
แม่นแล้ว
อืม
บ่ต้องล่างไหน
ล้าง
บ่ล่าง
ล้าง
มันอยู่ในมันสะอาดแล้ว
ล้างอีก
เอาน้ำใส่มันสะอาด
ธรรมดาเราต้องเฮ็ดเจิดๆเนาะ
อืมแค่เองมันจังเสียง่าย
เดี๋ยวนะเอาตัวนั้นมัน
เอาผักซื้อได้บ่
ใส่
ให้เก็บผักก่อน
ใส่เอง
ผักหอม
ง่าคือเป็นหูปัน
เอาผักเสื้อเทิงนี่ก็ได้
เมื่อเราว่าบวง
ป้าดังไฟน่ะลืมเอาผักออกแห้วหมดแล้วหั่น
ยัง
จุดไฟอีกบ่
พอดีเลย
เอาผักกูดเนี่ยลางๆมันมึกติดกันเลยนะ
ไปเก็บผักเก็บผัก
ผักกาดปีกกับไฟมันกันนะ
อะตักได้ตักเอาเด้อปี2020
อืม
เซาได้เซาเอาผู้ใดตักไวผู้นั้นได้
ตอนนี้มันสาวหาอากาศ
เด้ เก็บผักกูดอุตส่าห์ห่อไว้ดังไฟแล้วลืมเอาออก มันอยู่ใกล้ไฟสุกแล้วมั้งเนี่ย
มีแต่
นี่เด้อืมแห้วไปแล้วหน่อยหนึ่ง
อีซี่ลำบาก
อืมยังใส่ได้อยู่ใครแต่ห่อตองถ้าบ่ได้ห่อตองนี่แห้วหมดแล้วนี่
อืมที่เบิ่ง
เอาเล็กผักกูดอันนี้กูเก็บไว้บักหลายๆมึงเอานี้ไปล้างเอาแล้วก็แล้วนะ
นี่นี่ไง
<laughs> อันนี้กูบอกว่าอย่าเหยียบเด้อพากันเหยียบหมดอืมล้างแล้วก็กลับแจวโอ๊ย
โอ้ ดูซี่นะเดี๋ยวนี้นะ
อืม
โอ้โหจูซี่เลยนอนอยู่
เอาเลย
มึงซื้อเสื้อผ้าออกคาเนาะมันมันก็ไล่ล้านสามสี่สุดละตัวหนึ่งมันตามมาเทว่าอายุอาคาฟอมมีน้องคะโอ้ย
บ่แม่น
อืม
แย่แล้วก็ซื้อเครื่องซ้อมกันมา
อืม
เพื่อจะมาห้าม
โอ้เริ่มได้กลิ่นหอมละ
อืมก็ว่าเราคือเป็นอาจารย์ซ่อนแม่นโอ้ยคุณรู้สึกเอาโก้
พุ่นนะ
เพื่อจะมาทวงมาทวง
เออมันค่อยกินมักแตง
โฟดบัวบัวกำลังสิได้ที
กินหนึ่งหอมติด
เริ่มหอมละ
บ่แม่นกูกินนี่ไปกินกินกินหมดเนาะทั้งเปลือกทั้งเลยกินหมด
ย่ามาแล้ว
ยิ้มแล้วเป็น ยา
ย่า
บ่บ่ได้บอกกินถามซื่อๆ
บ่ได้กิน
อืม
ยังยืนมันยืนเสียอยู่ย่า
นี่เนี่ย
สิสัมภาษณ์สมาชิกที่มาอัดคอนมื้อนี้
กูผักชีทั้งนี้ กูผักลวก
อ้ามีไผแน่นำเสนอโตแน่
เอาไปลวกผักได้หมดเนี่ย
มีกัญญามีโดน่า
เจอมันสลายที่ไม่เชื่อ
มีฮาย่า
อืม ได้หลายบ่อัดคอนมื้อนี้
หาย
เมื่อยบ่
ไง
อืม เดี๋ยวนี้เฮ็ดหยังล่ะบัดเนี่ย
มีขนม
กินขนม
เหนื่อยไหมคนดี
อืม ถ้า
ที่เป็นแฟน
โอ้ย อืมกูเราแห้งเมื่อยซ้ำฟังมือห้องเพลง
ไม่ใช่ก็
อันนั้นว่าไม้สิเฮ็ดลามป่านะ
กูก็เอาหอมเทียมมาซื้อ
มึงก็ว่ากูห้องมุ่งวันมันวัน
นี่ก็หนึ่งโมงหนึ่งโมงป่ายแล้ว หิวข้าวแล้วยังบ่ได้กินข้าวอัดคอนหากันแล้ว
มาแต่ตอนจักโมง
ก็เลยกินอย่างฮองท้องไว้ก่อน อาหารสุกเสริญเฮาก็มี
อ้าวตั้งขึ้นกิน
อืม อันนี้โก๊กแก่รสบาร์บีคิว
นิดคนละน้อย
มันแต่งมืออาทิตย์แห้งกูว่ามากินเขาเนาะ
รสชาติประจำ อืม ไปใส่ก็ต้องมีติดถุง ว้าว สุกแล้วเท
นี่คือไม่ได้ป่าผม
อ้าวผักอยู่มันบออกมาได้เดี๋ยวนี้
เออครับ
โอ้ยหยับมาใกล้ๆนี่เด็ดดีล่ะ
มันก็สุกอยู่อ่ะ
โอ้ น่ากิน
ครับ เล็กเอาแล้วไม่เล็ก
เท่านี้นี่วะ
เมิด
ยัง ยังหลายระบบผมบอกเว้ย
ทางๆไหม
เอาไม้เคลียร์
ตบก้นมันเลย
อืม
นี่นะเอาปลายมีดหั้นนะต่อยทางหลังมันโกกๆ
มามาเอ้ยเบิ่งเบิ่ง
อย่าอย่าอย่า
อะฆ่ามึงหั่นแหละ
โอ้ย เต็ม
หืม
โอ้ย ตาพอดีไป
หมดแล้วอะ
เอ้ย
เอาบวงอย่าอย่า
โอ้มีปลาตัวใหญ่อะมันคาอยู่
อย่ากัน
เออตัวเนื้อมันขวางอยู่หันติ
อืมขวางโลกนะ
โอ้ยมีใคร
บางนั้นยังบ่สุก
คือเด้อ
เนี่ย
ไข่เออ
นี่
โอ้ยยังบักหลายๆหนึ่งอื้อเว้าแน่
อะไรอย่างวะ
โอ้ยหอมจังเลย
ผ้าบ่
ทานไหม
บ่บ่พาหมดละ
เอาไปเฮ็ดอีกเหรอ
จะกินจะกุ้งอันเดียว
น่าเบิ่งละ
หมดแล้ว ไม่อย่าเบิกมา
ห้อยได้ห้อยได้
ฮ้อนได
นี่
หมดละ
หมดแล้วเนาะ
ลามปลาใส่ผักกูด
เบิ่ง
หอม
เอาอันนี้อีก
แล้ว
กำลังหิวข้าวอยู่พอดีเลย
คือมีกุ้งตัวนี้
เอาบางนั้นก็ได้เลยบ่
ได้แล้วบัดนี้
อืม
มาเอามาใส่ซะบ่ฮู้ที่ปลาบางนั้นมาใส่
อันนั้นจะเอามาใส่ใส่แถวนี้
ทุกแล้วล่ะ
อืม
อืม
มาบีบเบิ่งผักกูดก่อน
เดี๋ยวจะต้องกินพร้อมกัน
อืม
สุกแล้วแหละมันฝดแล้ว
เปื่อยละ
มาเลยจ้ะ
นะอืม
เลือกกุ้งตัวนี้
หมดแล้ว
อ้าวถ้วยไอ้ไอ้หนึ่งดิสัน
เด้ถ้วยอยู่พุ่นผักกูเต็ม
เมื่อกี้คือว่าเห็นแอบเข่าไปไว้ซะละ
ด้วยอันนี้ใช้น้ำน้อยพอดีบ่
อยากเอามาเคี่ยนี่นะ
เออพุ่นแอบเข่าอยู่
อ้าวมันผู้ใดเอ็ด
เอาบ่วงมาเนี่ย
กับตาอยู่หลุมพุ่น
ของตัวนี้หมด
เก็บบันเอาพวกมา
เนาะ
ลูกเยี่ยมมัน โอ
อืมไปล่างก่อนสนะ
้
ไม่หยัง
มาไปล้างญี่ปุ่น
เบิ่งเอาถ้วยนี่ไปล้างไม่ติบข้าวอยู่คนเดียว
มาย่าไปล้างมา
กี่เด้อผักกูดอะ
เด้
มาย่าไปล้างมา
เออเดี๋ยว เอาอันนี้ไปล้างพร้อมเลย
เอาไปล้างบนสะอาด
อืม
ตั้งโทรศัพท์มาดูกูก็สิถ่ายสดๆเดี๋ยวนี้อยู่ในโพสต์
แม่กัญญามา มานำขัง
โอ้ หอม
ย่อคนมาเพื่อนมาเพื่อนกูมักยั่ว
โอ้ยจังหลายบ่หลายเลย
โอ้มันคาอันนี้นะ
อืม ดึงออกกันไหมเดผักกระต่ายมาอยู่ไหนนะ
อ้าว คือบ่เอาเบอร์ตองมาอันนั้นเด้
ขอโลดขอโลด อืม
บอก
เออ
มันบ่มันบ่เป็นตาแซ่บน้ำพื้นมันนี่นะ
โอ้ธรรมศาสตร์เนาะเจียวจังได๋จ้ะ
บ่ให้ก็มีตองเด็กก็จะ
มันบ่มีตองนะ
อ๋อมันก็ได้ละ
เออบ่นะ
กินละ
ออย
ตัวน้อยๆก็มีไข่
อะบ่ว่า
อือ
หอม
โอ้ยควันอยู่ในนี่เนาะ
ขอซิมกุ้ง
ขอดเนี่ย
เบิ่งกันจิล่างมึงแต่งก่อน
ดูหน้าตาดีลูกเบิ่งดูอีพ่อคือเป็นมาจังอะ
เดี๋ยวเบิ้ง
อืม
เบิ้ง
เบิ่ง
อืม
อาตาจู้ซะลูกตาจู้ซะลูก
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว
อืมอืมแกงหน่อไม้ข้าวเหนียว
เมื่อไหร่ดูนะ
หมดแล้ว
ยางดูนะ
บ่ได้ว่าตาบุดี
อืม ปลาพันกุ้ง ผักกูด ผักกระต่าย
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
นี่ดูนะเห็นบ่ยังยังเห็นบ่
อืม
เห็นบ่นี่
อืม อืม เห็นเหียแล้วนั่นน่ะ
บ่บ่เอามา
อืมเกียมกินข้าวบัดเนี้ยหิวข้าวแล้ว
ก็สมัยที่กี่นะมันตัดไฟ
มันจะน้อยหลายบ่
นี่เอากินนู่นนี่เลยบ่เอานั่นน่ะ
พูน พูน อืม
บอไม่หลอกใส่บ่
บ่วันนี้เลยลูกบ่วันนี้แหละวันนี้แหละ
ว้ายสุด
มาเลย
จ้างเกี่ยวซะเด้อ
ยอด น่าแซ่บขนาดเลยบอกหอม
งูยังบ่มาพาไหม
ถ้าเราใส่น้ำกันตัว ฟ้ากิน
นี่นะผมไม่เอาผ้ากันดิ
อืม
ว้าตัวนี้
ถ้าใส่
เกือบ
อืม
เดียวเลย
ทีมด้วย
กะดิดูหน้ามืดละ
คิดว่าท้องหมดแล้วสันคันทิมนี่โอ้โหยเบิ่งแหมเสี่ยวนี่นี่ว่าทิมบ่ได้เด้อ
อืม
เอาผ้าผ้าพิสูจน์เผื่อมันยัง
ย่างก่อนนี่
อันนี้ก็อย่าง
ยังว่ะ
โอ้อันนี้ยังหลาย โอ้ my god
แกะเบิ่งดูหั่น
โอ้
โอ้ย
มันมีแหงแล้ว
ถ้าพานะเขาจะพอกพอกเลยตัวจะทางทาง
ก็ แล้วมันบ่ออกนี่นะจึงได้พา
พอกันแล้วจะกับทิมเทื่อหนึ่งละ
อืม
เขาจะต่อยต่อยก่อนจะเทียเทียออกนะฮะก็ต่อยต่อยต่อยข้างข้างข้าง
หักเลยหักเลย
โอ้ยตอยมีกี่
ออกออก
ข้ามขั้นตอนนั้นมาละตั้ง
อืม
อ๋อนั่นแหละ
หักเลย
ได้แล้วนะ
ระวังอย่าโคมพระเข้าเด้อยา
เด้อันเด้โอ้ยบึงแม่
นี่จะไปทิม
ปานนั้นเอาไปทิ่มบึงแม่
เบิ่งก็ว่าเมิด
นี่เป็นผู้ตาดีเนาะ
เอาไปทิ่มแล้วเก็บมาผ่าใหม่ยังมีอยู่
ใส่นี้นะ ใส่นี้กันนะ
โอ้ย เกือบ
พูน่ะ
อ้ามันยังแดงๆตกนะ
ต้องได้ผ่าเด้อไว้ใจบ่ได้
อ้าว
เอ้ยตกบักไอ้หลาย
คิดว่าเคลียร์ออกหมดแล้วบึงเด้ยังบักหลาย
หักใส่นี่เลย
โอ้ยสนุก
มาตีวงคักๆดู
ๆโอเคเรียบร้อยบัดเนี้ย。